สวัสดีครับวันที่2ครับสวัสดีอยู่กับผมจ๊อดรถไถซิ่งครับ วันนี้ถอนหมากวันที่2ครับ วันนี้เราลุยตมครับวันนี้
แล้วเช็คด้วยว่าช่วงนี้แหละปลามีแต่คนเขาได้กัน
แฉะครับเนี่ย
ทำไปจอบแล้วนะ มันจะไปรู้ตลาดแล้ว ไม่ได้เอาเก้าอี้มาว่ะ คนถอนกล้าน่ะ
คนไทยไปซื้อระบาย ยกเก้าอี้ไปตั้งมวย
เฮ้ยตามตามตามน้อยตามตามน้อยเอาตรงง่ามมันเลยน่ะปัดตรงง่ามเลย
สแกนเราเลย
เฮ้ยตัดให้มันง่ามมันเลยด้วยให้มันอยู่ตามตามนะอย่าตัดสูงนี่นะ แล้วมันถอนมันจิ้มคนน่ะ
ตามของเจ้าตามเราเหมือนกันไง เมื่อเช้าที่ต้องบอกว่าจ้าถึงแล้วลูกจอดรถเลย พระเจ้าไม่ได้รู้เหมือนเราเลย
แม่นอนได้เมื่อวาน ไม่นอนกลางวันเลยปกตินอนกลางวันเลย ดีนะปุ๋ยมาช่วยไอ้ละเล็กนิดนึงเมื่อวานไม่งั้นเสร็จเลยเงาเลยนะ <laughs> มันไม่ฮึดเหมือนเมื่อวานเจ็บไหล่แบกมัน ถุงยูเรียมีไม่เอามาวะ ทุกปุ๋ยใส่เยอะขนาดไหนมันก็ไม่หนัก แต่เข่งไหมตรงมุมมันโคตรเจ็บเลย แต่ว่ามันโดนมุม แต่ถุงปุ๋ยใส่หนักไอ้ใส่เยอะขนาดนั้นมันก็ไม่หนักมันแบบมัน balance อะ แต่เราตัดหัวมันได้สวยเลยไง ถ้าเราตัดหัวมันติดไอ้ต้นมันนะไอ้ที่แบบพวกเกษตรศาสตร์อะ มันจะจิ้มถุงปุ๋ยอ่ะอันนี้มันเราตัดโล้นมันไปลงไปนี่มึงเลย สภาพอย่างที่เห็นแล้วครับนี่ ไปถอนก็เสียดายครับมันยังไม่เน่า
ดูแดดวันนี้ล่ะ พอๆกับเมื่อวาน
เหนือดินแห้ง
พวกแห้งอยู่ด้วย แห้งมากเลย
ดินแห้งไง
ดูดหนักเก่าๆอยู่นะ
ดูน้ำอยู่บ่วะ
ฮะ
น้ำอยู่
เออตรงนี้น้ำอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพยากรณ์เอง
ฉีบ ตัวเล็กๆนะโหดีนะ
วันนี้จะไปตลาดเนี่ย มีใครฝากซื้ออะไรไหม ใครที่คิดโครงการไว้ก็อย่าลืมว่าโครงการหายไป
แล้วก่อน
พอเราซื้อมาก็อยากได้เหมือนกัน สุดท้ายพอได้เงินมาก็เอาเข้ากงสีอยู่ดี
ต้องคิดทำไทยเลย
หรืออยากได้ซื้อเลยดิหลอดไฟนะไม่คิดไว้ลังเลหรอกดิ เพราะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เอาไว้มาเสียบข้างนอก เผื่อวันดีคืนดีมีหมูกระทะกินอย่างนี้ เนี่ยพ่อๆกับเราไปเก็บแตงโมน้ำจูจำได้ไหม แตงโมน้ำหนักกว่านี้อีกเลย เป็นว่าสวนแตงโมเขาไม่เอาน่ะ
ครับนี่
คือที่จ้างคนงานมันก็ไม่พอจ่ายแล้วน่ะ
ก็คุ้มหรอ
ถอนมันเนาะ
นะ เป็น มันตัวลูกขนาดนี้ลูกใหญ่
โว้เหนื่อยนะแตงโมเหนื่อยก็อันนี้อีกหนักอ่ะ
ปีนี้เราไม่ได้ไปดูยูเนาะช่วงนั้นเราไปเก็บช่วงอย่างนี้แหละนี่
ตัว ตอนแรกอันตึกจะไม่ได้ตัวเราตัวเรากูไปแล้ว
เออ
ไปตุ้มไม่นาน จะตุ้มมันเหรอ
แล้วมันไม่เน่าเลย
เหมือนกับว่าเก็บกองแล้วพายุมันเข้าน่ะ
นี่ไง เขาอยู่ตามร่องอะร่องมันใหญ่ดิไอ้ตามน้ำก็มีน้ำอยู่ตามร่อง ของดีเลยแหละแตงโมแต่ขายลูกละ50-60 บาทอ่ะ
จู่ๆบอกที่เขาเก็บไว้แล้วเหมือนกันจะขึ้นรถแล้วฝนมันตกก่อนนะ
ก็ร้อยไร จบ
อย่าว่าเกือบร้อยไร่เป็นร้อยร้อยไร่
โอ้แตงโมลงทุนมีแต่เป็นแสนปลูก แสนอ่ะ
แต่วัวมันกิน
เขาไม่ต้องซื้อผ้าซื้อทุกอย่างเลย
วันนี้ปลูกไม่ได้ใส่น้ำหรอ
หน้าฝนมั้ง
ธรรมชาติเนาะ
เออไม่ได้ปลูก
หน้าฝนหรือเปล่า
แต่ที่
แต่มันขาดทุนตรงที่น้ำท่วมนี่แหละ
มันตึกนม
มันแตงโมกะ
น้ำเลยหัวขาวคิดดูอ่ะ แตงโมบางที่ว่าน้ำจมแล้วนะต้องความหาน่ะ
ที่ไปเคยมันมองเนี่ยมันตึกคุยกันแต่จะ
อืม
นี่ไปมัน เข้ากลาง ต้องเข้ากลาง
โอ้สภาพในดำนาได้เลยนะครับ
ไม่ใช่ดอกเอาเข้าไปแล้วมันแจ้งเตือน
เมื่อกี้ลองถอยลงมาครับเกือบอยู่ครับ ดินนี้ไว้ใจไม่ได้เลยครับ โอ้ต้นมันสวยๆทั้งนั้นเลย
มีกำนัน ผมบอกคุณ
พระเจ้าล่ะมันไม่มีแรงหา เราว่าไม่นะ ยี่ม่อมมาเช้าผ่านอย่าลืมมาเก็บมะพร้าวให้เรานะเออเราเดี๋ยวเรามาเก็บให้ ที่ลูกสะใภ้ก็ยิ้มเลยนะ
ผมพี่กูนะ เดี๋ยวพอดูไพ่จะเยียเลย
เดี๋ยวนี้เรา
พอกูนะ มึงมาเก็บไอ้กูนะ
ไอ้เจี๊ยบมันก็ลีลามันไม่ได้ไปเตื้อให้มันอันนี้เลยเนาะเอาไอ้ทองให้เป็นเอง
บอกแล้วคิดมันนะมัน
ไม่ได้มันอยู่ฝังเข็มอย่างดี
ยังไงพี่งั้นนะ
มันจะมาอายมีภาระทำไมเนาะ
เพื่ออะไร
ไม่ใช่สมัยนี้แต่งก็ไม่ได้แต่งสักบาทนะหรือเธอกี่กาบอีกนะ อีกอย่างฝั่งนั้นเขาฐานะดีเขามีที่ตรงที่ได้ปลูกผัก อันนี้มีอาชีพอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งให้เขาเห็นบ้างล่ะ
มี นะ
มันใช่นี่เนาะ ประมาณนี้ครับ
เออว่าเขาว่าเรา
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทำงานนะครับ
เราเขาไม่สภาพไม่ดีพอ
เออ
อย่าเนาะหน่อย
ที่เป็นไร